สวัสดีค่ะพี่น้องผมช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ รถขนหยังบ่ ขนไปเป็นเหล้า แล้วก็ขนกลับคืนมาเป็นเหล้า
หาเกิดเฮือนเกิดซ่านเฮงๆรวยๆ
<laughs>
อะไรขึ้นบ้านแล้วนะครับ
เนี่ยเขาเอิ้นว่าขนเงินขนคำเนาะ
นี่แหละขนเงินขนคำของแท้น่ะเนาะ
แม่น
ขนเงินขนคำของแท้เลย
ของแท้อีหลี
ถือว่าเป็น บ้านรวมพลังเนาะ
แม่นจ้ะ
รวมพลังรวมใจ
อีหลี
บ้าน FC อีหลีเด้นี่
แม่น
อืม
หัวแต่สิเคยเห็นอีหลีเด้เขาเจ้าว่าป๊าดมหัศจรรย์แรงบ่เคยเห็นแก้มก็หัวแต่สิเคยเห็นคือกัน <laughs> ข้อยก็เคยเห็นเจ้าพร้อม <laughs> เจ้าจั่งใดเฮ็ดได้ซั่น <laughs> ฮะเดินตามพญาขาโขง
สิเว้าแนวหนึ่งให้ฟัง
อิหยัง <laughs>
เขาจะให้มาตรงนี้แล้วเขาจะให้บางนาตราดแล้วไปเข้า
ฮะเอาเพิ่นขนอันของอยู่ <laughs> เอายายไล่นี่ล่ะ เออนั่นทายกันก็ไปก็มาอยู่นี่ล่ะเอ้ยมาแล้วเอ้ยมันฮู้จักนั่นมาแล้ว <laughs>
ไปชงกาแฟเขาบอกคนอยู่นี่คนอยู่นี่พูดเสียง
ลีอยู่นี่ล่ะ เอ้า <laughs> นี่แม่ลูกนี่แต่แม่อย่าบอก เออ <laughs> นี่ <laughs> เขามาหับแหม่เขามาหับเนาะ โอ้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  อุ๊ยเหมือนคุณครูเลยค่ะ <laughs> อย่างนี้น้ำก่นน้ำก่อย โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว <laughs> สอก
อาบน้ำกักหัวน้ำไว้อยู่
โอ้
แล้วก็คนเขาตัวเป็นแขกคนมา
น้ำมันไหลไปแม่
ไหลแล้วเฮ็ดเปลี่ยนซัมเมอร์พุ่นน่ะ
ดีโอ้ยมัน
ได้เปลี่ยนซัมเมอร์เหรอ
เปลี่ยนแล้วมันใหม่เนาะ
เพิ่นผู้ใดไปปิดวาล์วน้ำก็สิเป็นคนมีบ้านนี่ เพิ่นไปปิดแล้วน้ำมันมีแรงออกมันบ่มันก็ดันดันแล้วก็ใหม่หมดเลย
จ้ะ
พออีกรอบแรกผู้เห็นเลยเด้
แม่ จ้ะ
แต่ที่นี่รอบตื่นสองนะมาจากบ้านงานมาจากงาน
อือฮึจ้ะจ้ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยดี
เฮ็ดยังไงก็ไม่ตรงเลยเฮ็ดยังไงก็ไม่เปลี่ยนซัมเมอร์ใหม่10,000 กว่าบาท
<laughs>
แอร์บนมันนอก เปิดไว้วันไม่เห็นแอร์เนาะ ไม่ได้ ไม่เคย
เราอันนี้บ่เป็นที่ไหนบ่นี่เนาะ เราเปิดปิดบ่เป็นที่ไหนบ่นี่
เขาก็อยู่ไม่หรอมั้ง
บ่รู้จักระบบ
ถ้าพูดไม่อยู่ไม่ เป็นยังพันรู้จัก
จ้ะ
ไม่ได้กินกันเลย แก้วมัน
แก้วมันลิกจิกบ่พ่อ
ไม่แข็งเมื่อคืนยังไม่ได้อยู่ไม่ได้เห็น
<laughs> เอา
ไอ้
ได้ฮอดข้างล่าง
กลับ มาก่อนกลับมาไอ้นี่ก่อนเที่ยง
ขอบคุณค่ะพ่อ จ้ะ
น้องเข้า น้องเสร็จก็กลับมาเลยไม่ได้ดูต่อเที่ยงคืนมาเลย
ครับป้าป่า
กลับมานอนนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณป้าป่าด้วยนะคะ แม่เพิ่นเอาเสื้ออันสีชมพูไว้ไส
เดี๋ยวตัวเดียว
เสื้อชมพูตัวใหม่แหม
ไม่ตู่ตู่ โอ้ ไม่เป็นข้อนี้เหรอ
แม่นแต่แม่ฮักเราอยากได้สีชมพู 2XL มีบ่หรือว่ามันเหลืออยู่ล่ะตัวใหญ่
ตั้งของตัวเองไว้ก่อนทีถึงสองอันเดี๋ยวก็
ว่านี่เห็นแม่ยายหน่อยอยู่ เนี่ยเสื้ออันนี้ เสื้ออันนี้ตัวสีชมพู
มีค่ะ
เอาให้อ้ายแหน่ 2XL
เขาเต้ย
โอ้มันอยู่รถอีเต้ย
แมน
มันมาไป
ยัง มันแต่บ่ยิงอยู่
ว้ายขายน้อง <laughs> เตยมาเบิ่งนะเตย <laughs> จักหน่อยก็สิแห่นะคะพี่น้องนะคะ เอาเดี๋ยวแม่นหยังอีก พะลีสือ โอ้ติ <laughs>
อย่าเพิ่นเหลือบ่ไปซื้อใส่
เออนั่นเห็นบ่มีแต่ผู้เอาเสียอยู่นำไอ้อีเต้ย
บ่เป็นหยังดอกยังบ่ได้ เสื้อผ้าไว้สักจักตัวอยู่นี่
ทะลึ่งหือ้
โอ ย
เสือตัวนี้ใส่30,000แล้วนี่การใช้วิไลศิลป์เสือตัวนี้เอาให้น้องอีกแน่
โอ้ยคนใส่
น้องใส่คุ้มแห้ง
คนใส่ให้พ่อคุ้มคักเด้
ประมาณ30,000 ยังซักเที่ยวหนึงอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งซักเที่ยวหนึง
อาทิตย์หนึ่งซักเทื่อ อาทิตย์หนึ่งซัก
มันจีคร้านซัก มันขี้คร้านซัก
เดี๋ยวอังเปาลำเพิ่น OFFiCIAL นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งคือกัน
เสียแต่ละคน
อาทิตย์หนึ่งคอยซักเทียหนึ่ง
อาทิตย์ แต่ว่าขันเสียมากคืออยาให้เอาเสียขาวมาก
อ่ะ อยากให้การชัยกับเปาแล้วก็แก้มตอบให้หน่อย
เอา
มันบอกว่าแม่หน้าหนูไม่เคยสิวขึ้นเลยทำไมเดี๋ยวนี้หน้าหนูสิวขึ้นอ่ะตอบ
ไหน
มันบอก
เพราะมันไม่อาบน้ำสกปรกไง
เออ แล้วมันก็แต่งหน้าแบบนี้น่ะ เออ
ล้างตอนบ่ายโมง
เออ
นี่คือไปกินเขายังเซ็ตสับนี่ไปทำธุรกิจยังส่วนโต
เออ แล้วก็นอนเลย
แล้วก็นอน
บ่ล้าง
นอนอีหลีนอนอีหลีเลยล่ะ
แล้วสิให้มันเกลี้ยงมันเกลาติลูก
ไหนข้าวต้มอยู่ไหนแม่ พี่หมอนอนยัง
เอา พี่หมอนอนยังแล้วว่ายิ้มมานี่
มันต้องประมวลก่อนว่าคำว่า
ยิงแค้ว
เรานอนหรือยัง
นอนนี่
เอิ้นอีเตยมาเนี่ย
คำว่านอนนี่มันต้องประมาณใดนะ
ก็สิมาซื้อเสีย
คำว่านอนก็คือนอนตอนประมาณ
หมอน
9 โมงถึง 10 โมงเช้า
หมอน
หมายถึงเมื่อวานเหรอ
เราต้องพักผ่อนประมาณ 8 ชั่วโมงกินน้ำวันละดื่มวันละ
เออ
8 ลิตร
กินน้ำดื่ม
กินน้ำวันละดื่ม8 ลิตร
โอ้
เราต้องซื้อดิ้งสักประมาณ2ดิ้งต่อวัน
แม่ยังบัดนี้ แม่ยังน่ะ โอ้ย
วัตถุมงคล
ยิบ
หลวงปู่ใด
กำลังล้างมา
เอาคือว่าหยิบแล้วท่าน
มันผู้ช่วย
หยิบ
อยู่นี่ล่ะ
หมายถึงว่าให้บูชาเหรอ
บอกให้
ของที่ระลึก
เพิ่นเอามาฝาก
ของที่ระทึกอ๋อขอบคุณค่ะ
อยู่กับตำรวจจน แยกจากกันวังดึก
วัดศรีสมมูลวัฒนารามตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัย
ของดีเด้นี่
ของขลังไว้เพราะว่าเพิ่นขังไว้เด้ของขลัง
เออ
โอ้ยหัวฉันแหงใต้หยองไงสิมาหยุมผมฉัน
กูก็เลยตื่น
งูพม่าเต็มเงื่อนเหรอ โยก
เออนี่เดี๋ยวเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพ
ตื่นบอที่นี่
ขอบคุณเสื้อสวยๆจากคุณแม่หน่อยนะคะฝากไปให้หมู่บ้าน เสียบุญกฐินแต่ว่าตอนนี้นะข่อย มารับผิดชอบข่อยด่วน
เป็นหยัง
เอาว่าได้เว้ายังอยู่แองจี้
ไม่ได้ฮอดเตยอยู่ เอาแป้งมาทาล่ะ
หน่วยได้นอนบ่น่ะ
ยังไม่ได้นอน
ไปนอนแต่6 ทุ่ม
บ่หนานี่แต่งหนานี่แต่งแต่เมื่อวานนี่เนี่ยเขานี่ลอกอยู่
เดี๋ยว
บ่อันอุ้งอิงออกแล้วก็มานอน
เดี๋ยว
พูดออกนี่นะว่าเขาก็
ก็เลยว่าเออหนุ่ย
นาเขาก็หมอลำหมดนี่นี่
อาจจะได้หนุ่ยอาจจะได้พฤติกรรมจากพ่อเลย
เป็นไร
ยอมหน้านุ้ยนะ
เอา ข้าเจ้าถ้าข้าเจ้าขึ้นฉากแรกนี่มานอนที่กัน
เออคือกัน
นานี่แต่เมื่อวานนี่จะแต่งพร้อมกับตะบายโมง
อันนี้ เจ้าคือจะหลักนอนคือกัน
ฉากแรกให้แอดมินลุย
ก็ธรณี
หนุ่ยน่าจะแต่งหน้าวันละครั้งนะพี่
กับเจบี
โอ้บอลเราส้มอยู่เด้อแอดมิน
เออชมอยู่
ได้ลอยคลิป
ชมเลยสองมือก็ได้กันอีก
หลักกับ
<laughs> เจ้าอย่าบอกความจริง
กับพ่อด่ากันอีกเด้
เอามือย่องก็ดีใจเอารวด
เออเป่าตบมือไว้
โอ้ย
เลยได้ตื่นอีหลี
มื่อนี้จะได้อีนี่มื่อนี้
จีเดี๋ยวหนูสิเข้าไปในเมืองกันไปหามาให้
ต้องกดสีแดงด้วยนะคะ
บ้านนี้ได้พักผ่อนแล้วล่ะบ้านนี้
แดงแล้วก็
พอบ่ค่อยมีคลิปแล้วได้พัก
อย่างน้อยๆมันก็ทุเลา
กดปุ่มสีแดงค่ะคุณแม่
แต่ก็เฮ็ดคือเก่าได้บ่เป็นหยัง
โอ้มันหาย2 วันนะ
แม่นก็เฮ็ดได้ปกติ
ห
แม่กดปุ่ม
หาย2มื้อแล้วก็ขึ้นมาใหม่ติบัดนี้โอ้ย
ถ่าย ผมว่าใน
มันเก่งเด้ยายนี่เด้
30กว่าคลิป ว่าใน 30กว่าคลิปเนาะ
คุยได้ 20มีนางอยู่น้ำผออยู่นี่
ป๊าด
มา
ข้อยได้6คิว
เอามากับ
<laughs> ข้อยบ่ไหวข้อยเมื่อย
คุยได้20
แม่นหยังล่ะห่านี่ ไปแม่ไปแม่
เอาเมื่อคืนนี้มันวาง
ยังล่ะเกิดยัง
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่โต๊ะ ของมันยังไม่มี